สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีเรื่องราวดีๆมาแบ่งปันกันครับ เป็นเรื่องราวจากชายชาวเกาหลีใต้อายุ 100 ปีท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ว่า การให้อภัยคนอื่น คือวิตามินที่ดีที่สุดในชีวิตท่านว่าอย่างนั้นนะครับ พอได้ยินแบบนี้แล้ว หลายท่านที่กำลังรับชมอยู่อาจจะกำลังคิดในใจว่าเอ๊ะมันจะจริงหรือการให้อภัยเนี่ยนะมันจะไปเป็นวิตามิน เป็นยาบำรุงอะไรให้กับชีวิตเราได้ขนาดนั้นกันเชียว โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวัยของเราวัยที่ผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชกโชนเราหลายคนอาจจะมีความหลังฝังใจมี เรื่องราวที่ยังคงค้างคา อยู่ในความรู้สึกอาจจะเป็นความโกรธความไม่เข้าใจความน้อยเนื้อต่ำใจ หรือแม้กระทั่งความรู้สึกที่ว่า ฉันไม่ผิด เขาต่างหากที่ผิด แล้วทำไมเราต้องเป็นฝ่ายให้อภัยด้วย เราต่างก็เคยเจอเรื่องราวที่ทำให้เจ็บปวดใจกันมาทั้งนั้น ใช่ไหมครับ บางเรื่องก็เล็กน้อย พอให้ขุ่นเคืองใจนิดหน่อยแล้ว ก็ลืมไปแต่บางเรื่องมันก็ช่างหนักหนาสาหัสเหลือเกินมันฝังรากลึกลงไปในใจของเราผ่านมา 10 ปี 20 ปี หรือบางทีอาจจะ 40-50 ปีแล้ว พอนึกถึงทีไรความรู้สึกปวดแปลบมันก็ยังวิ่งขึ้นมาจุกที่อกทุกครั้งไปอาจจะเป็นคำพูดของเพื่อน สนิทที่ทำร้ายจิตใจเราในวันนั้น อาจจะเป็นการกระทำของญาติพี่น้องที่ทำให้เราเสียความรู้สึกอย่างรุนแรง หรืออาจจะเป็นเรื่องราวในอดีตที่เกี่ยวกับคู่ชีวิตของเราที่ยังคงเป็น หนามแหลมทิ่มแทงใจอยู่จนถึงทุกวันนี้ เราแบกความรู้สึกเหล่านี้ไว้บนบ่าบางคนแบกไว้จนบ่าล้าหลังโก่งแต่ก็ยังไม่ยอมปล่อยวางเราอาจจะคิดว่าการไม่ให้อภัยคือการลงโทษคนคนนั้นคือการที่เรายังยึดมั่นในความถูกต้องของเราแต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่เรากำลังลงโทษหนักที่สุด อาจจะไม่ใช่เขาคนนั้นเลยครับเขาคนนั้น อาจจะลืมเรื่องราวเหล่านั้นไปหมดแล้วด้วยซ้ำเขาอาจจะใช้ชีวิตของเขายังมีความสุขสบายดีแต่ตัวเรานี่สิครับตัวเราที่ยังกำความโกรธแค้นนั้นไว้แน่นยังนั่งคิดวงเวียนถึงเรื่องเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาคนที่เจ็บปวดคนที่ไม่มีความสุขคนที่ต้องทนทุกข์อยู่ ครับอดีตก็คือตัวเราเองไม่ใช่หรือครับ ในวันนี้เราจะไม่ได้มาพูดกันในเชิงศาสนาหรือหลักปรัชญาลึกซึ้งอะไรมากมายหรอกนะครับแต่เราจะมาคุยกันแบบเปิดอกแบบคนวัยเดียวกันที่ผ่านประสบการณ์ชีวิตมาไม่น้อยไปกว่ากันว่าไอ้เจ้าการให้อภัยที่คุณลุงชาวเกาหลีวัย100 ปีท่านว่าไว้นั้นมันเป็นวิตามินให้กับชีวิตเราในวัยนี้ได้อย่างไรกันแน่เราจะมาสำรวจไปพร้อมๆกันครับว่าทำไมการปล่อยวางความโกรธเกลียดในอดีตถึงสำคัญต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจของเราในวัย 60 70 80 ปีหรือมากกว่านั้นอย่างยิ่งยวดและเราจะลองมาดูกันว่าเราจะเริ่มต้นทานวิตามินที่ชื่อว่าการให้อภัยนี้ได้อย่างไรบ้างเพื่อให้ช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของชีวิตเราเป็นช่วงเวลาที่เบาสบายและมีความสุขอย่างแท้จริง สิ่งแรกเลยที่เราต้องทำความเข้าใจกันก่อนก็คือความโกรธความเกลียดความอาฆาตพยาบาทมันไม่ใช่เป็นเพียงแค่อารมณ์ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจเราลอยๆนะครับแต่มันส่งผลกระทบโดยตรงต่อร่างกายของเราอย่างมหาศาลเลยทีเดียวท่านเคยสังเกตไหมครับเวลาที่เราโกรธจะจัดหัวใจเราจะเต้นแรงความดันโลหิตพุ่งสูงขึ้นกล้ามเนื้อเกร็งไปหมดหายใจทีๆหน้าแดงก่ำนั่นคือปฏิกิริยาของร่างกายที่เรียกว่าสู้หรือหนี Fight or flight ร่างกายกำลังเตรียมพร้อมรับมือกับภัยคุกคามครับ ทีนี้ลองนึกภาพตามนะครับ ถ้าเราโกรธนิดหน่อย แต่โกรธทุกวัน หรือเรามีความขุ่นเคืองใจเรื่องเดิมๆที่ผุดขึ้นมาในหัวเราอยู่เรื่อยๆตลอดหลายปีที่ผ่านมามันก็เหมือนกับว่าร่างกายของเราเปิดสวิตช์สู้หรือหนีนี้ค้างไว้แทบจะตลอดเวลาเลยล่ะครับ มันไม่เคยได้พักผ่อนอย่างเต็มที่เลย ผลที่ตามมาคืออะไรครับ ความดันโลหิตที่สูงค้างอยู่แบบนั้น ก็กลายเป็นโรคความดันโลหิตสูงถาวรไปหัวใจที่ต้องทำงานหนักอยู่ตลอดเวลาก็ย่อมเสื่อมเร็วกว่าปกติระบบภูมิคุ้มกันของเราก็จะอ่อนแอลงสังเกตไหมครับว่าคนที่เครียดจัดๆหรืออมทุกข์บ่อยๆ มักจะเจ็บป่วยออดๆแอดๆได้ง่ายกว่าคนอื่นการนอนหลับก็มีปัญหาตามมาอีกนอนไม่หลับหลับไม่สนิทตื่นกลางดึกเพราะในหัวมันยังคิดฟุ้งซ่านถึงแต่เรื่องที่ทำให้เราโกรธพอตื่นเช้ามาก็ไม่สดชื่นหงุดหงิดง่ายกลายเป็นวงจรที่เลวร้ายไม่รู้จบ การที่เราไม่ให้อภัยก็เหมือนกับการที่เรากลืนยาพิษถ้วยเล็กๆเข้าไปทุกวันๆโดยหวังว่าคนอื่น จะเป็นคนตายแต่เปล่าเลยครับคนที่รับพิษนั้นเข้าไปเต็มๆก็คือตัวเราเองนี่แหละครับหมอที่เก่งที่สุดในโลกให้ยาวิเศษแค่ไหน แต่ถ้าในใจเรายังเต็มไปด้วยความร้อนรุ่มของไฟโกรธร่างกายมันก็ยากที่จะฟื้นตัวหรือแข็งแรงขึ้นมาได้ครับ ในทางกลับกันเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มกระบวนการให้อภัย แม้จะยังทำได้ไม่เต็ม100%ก็ตามแต่แค่เราเริ่มต้นคิดที่จะปล่อยวางร่างกายของเรามันรับรู้ได้ทันทีเลยนะครับ มันเหมือนกับการที่เราไปปิดสวิตช์ฉุกเฉินนั้นลงร่างกายจะเริ่มเข้าสู่โหมด พักผ่อนและซ่อมแซม Rest and Digest หัวใจจะเต้นช้าลงความดันโลหิตลดลงกล้ามเนื้อที่เคยเกร็งตึงก็เริ่มผ่อนคลายการหายใจลึก และสม่ำเสมอมากขึ้น เมื่อร่างกายได้พักระบบต่างๆ มันก็เริ่มกลับมาทำงานได้ดีขึ้นภูมิคุ้มกันก็แข็งแรงขึ้นการนอนหลับก็ดีขึ้นอย่างนน ห้าประหลาดใจนี่แหละครับ วิตามินกายที่คุณลุงท่านนั้น อาจจะหมายถึงการให้อภัยมันคือยาบำรุงชั้นยอดที่ช่วยให้ร่างกายของเราไม่ต้องทำงานหนักเกินความจำเป็นในวัยนี้มันช่วยยืดอายุการใช้งานของอวัยวะต่างๆ ให้อยู่กับเราไปได้นานขึ้นอย่างมีคุณภาพ ทีนี้เรามาดูกันในแง่ของวิตามินใจกันบ้างครับนี่อาจจะเป็นส่วนที่สำคัญยิ่งกว่าร่างกายเสียอีกนะครับ เพราะใจเป็นนายกายเป็นบ่าวคำนี้ยังคงเป็นความจริงเสมอต่อให้ร่างกายแข็งแรงแค่ไหนแต่ถ้าใจเราป่วยใจเราหนักอึ้งไปด้วยก้อนหินแห่งความเกลียดชังชีวิต ในแต่ละวันมันก็คงไม่มีความสุขไปได้หรอกครับ การไม่ให้อภัยมันเหมือนกับการที่เราเอาโซ่เส้นใหญ่ๆล่ามข้อเท้าของเราไว้แล้วปลายโซ่อีกด้านก็ไปผูกติดอยู่กับคนคนนั้น หรือเหตุการณ์นั้นในอดีตไม่ว่าเราจะพยายามเดินไปข้างหน้าไกลแค่ไหนเราก็จะถูกโซ่เส้นนี้กระตุกรั้งกลับมาที่เดิมเสมอเราไม่สามารถเป็นอิสระได้อย่างแท้จริงครับทุกครั้งที่นึกถึงเรื่องนั้น เราก็ต้องกลับไปรู้สึกเจ็บปวดโกรธแค้น เสียใจเหมือนกับว่าเหตุการณ์นั้นมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ทั้งๆที่ความจริงมันอาจจะผ่านไป 30 ปีแล้วก็ตาม ลองนึกดูสิครับในวัยของเราเราผ่านโลกมาขนาดนี้แล้ว เราสมควรที่จะได้ใช้ชีวิต ในปัจจุบันอย่างมีความสุขไม่ใช่หรือครับ เราสมควรที่จะได้ตื่นเช้ามาด้วยใจที่เบาสบายได้ชื่นชมกับดอกไม้ที่บานอยู่หน้าบ้านได้ยิ้มให้กับลูกหลานที่มาเยี่ยมเยียนได้นั่งจิบกาแฟหอมๆ โดยที่ในหัวไม่ต้องมีเรื่องขุ่นมัวอะไรมาคอยกวนใจ การให้อภัยจึงไม่ใช่การทำเพื่อคนอื่นเลยครับ แต่มันคือการทำเพื่อตัวเราเอง 100% มันคือการที่เราตัดสินใจว่า พอแล้วฉันจะไม่ยอมให้เรื่องในอดีต หรือการกระทำของคนคนนั้นมามีอิทธิพลเหนือความสุขในปัจจุบันของฉันอีกต่อไป มันคือการที่เราเอากรรไกรอันใหญ่ที่สุด มาตัดโซ่เส้นนั้น ให้ขาดสะบั้นปลดปล่อยตัวเอง ให้เป็นอิสระจากคุกที่มองไม่เห็นที่เราขังตัวเองไว้มานานแสนนาน เมื่อเราให้อภัยได้ความรู้สึกแรกที่จะเกิดขึ้นคือ ความเบา ครับมันเหมือนกับเราแบกกระสอบข้าวสารหนัก 50 กิโลกรัมไว้บนหลังมาตลอดชีวิตแล้ว จู่ๆวันหนึ่งเราก็ตัดสินใจวางมันลงท่านนึกภาพออกไหมครับว่ามันจะโล่งมันจะสบายขนาดไหนพลังงานในชีวิตที่เราเคยต้องสูญเสียไปกับการแบกความโกรธแค้นนี้ไว้พลังงานที่เราต้องใช้ไปกับการคิดวงเวียนถึงอดีตพลังงานเหล่านั้น มันจะกลับคืนมาหาเราครับ เราจะมีเรี่ยวแรงมีพลังใจที่จะไปทำอะไรดีๆ ให้กับชีวิตในปัจจุบันมากขึ้น เราจะมีพื้นที่ในหัวใจเหลือพอที่จะเติมเต็มความสุขความสงบและความรักเข้ามาแทนที่ ในวัยนี้สิ่งที่มีค่าที่สุดอาจจะไม่ใช่เงินทองหรือชื่อเสียงอีกต่อไปแล้วแต่คือ ความสงบใจ ใช่ไหมครับการได้นอนหลับตาลงในแต่ละคืน โดยที่ไม่มีอะไรค้างคาใจตื่นเช้ามาด้วยความรู้สึกขอบคุณที่ยังมีลมหายใจอยู่อีกหนึ่งวันการให้อภัยนี่แหละครับ คือกุญแจดอกสำคัญที่จะไขประตูไปสู่ความสงบใจอย่างที่เราทุกคนโหยหา พอพูดมาถึงตรงนี้หลายท่านอาจจะพยักหน้าเห็นด้วยว่ามันก็ดีจริงๆนั่นแหละทั้งต่อกายและต่อใจแต่ มันพูดง่ายแต่ทำยากเหลือเกินนะไอ้การให้อภัยเนี่ยโดยเฉพาะกับเรื่องที่มันร้ายแรงกับเรามากๆ ฉันเจ็บมาขนาดนี้จะให้ลืมได้ยังไง เขาทำกับฉันขนาดนั้น จะให้ยกโทษให้ง่ายๆเนี่ยนะไม่มีทาง ครับผมเข้าใจเลยครับว่ามันยากและเราต้องมาทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนก่อนว่า การให้อภัยที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่นี้มันไม่ใช่ อะไรบ้าง อย่างแรกเลยการให้อภัย ไม่ใช่ การลืมครับความทรงจำมันยังอยู่เหตุการณ์นั้นมันเกิดขึ้นจริงความเจ็บปวดมันเคยเกิดขึ้นจริงเราไม่ได้กำลังพยายามลบมันออกจากสมองครับ อย่างที่สองการให้อภัย ไม่ใช่ การบอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้น ถูกต้อง หรือไม่เป็นไร สิ่งที่ผิดมันก็ยังคงผิดอยู่วันยังค่ำการกระทำที่เลวร้ายมันก็ยังเป็นการกระทำที่เลวร้ายเราไม่ได้กำลังแก้ต่างหรือหาข้ออ้างให้กับคนคนนั้นเลยครับ และอย่างที่สามที่สำคัญมากการให้อภัย ไม่ใช่ การที่คุณจะต้องกลับไปคืนดีหรือกลับไปสนิทสนมคบค้าสมาคมกับคนคนนั้น เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคนคนนั้นยังคงเป็นพิษเป็นภัยต่อชีวิตเรา หรือการกลับไปคบหากันมันจะทำให้เราต้องเจ็บปวดอีกการให้อภัยคือการที่เราปล่อยวางความโกรธในใจเราแต่เรายังคงสามารถที่จะรักษาระยะห่างที่ปลอดภัย หรือตัดเขาออกไปจากชีวิตเราเพื่อปกป้องตัวเราเองได้ครับ อันนี้เป็นคนละส่วนกัน ถ้าอย่างนั้นแล้วการให้อภัยมันคืออะไรกันแน่ การให้อภัยมันคือ กระบวนการภายในของตัวเราเองครับ มันคือการที่เราตัดสินใจที่จะปลดปล่อย อารมณ์ด้านลบที่ก่อกลุ่มใจเราไม่ว่าจะเป็นความโกรธความแค้นความขมขื่นที่มีต่อคนคนนั้น หรือเหตุการณ์นั้นๆออกไปมันคือการที่เรายอมรับว่า ใช่เรื่องมันเกิดขึ้นมันเจ็บปวด แต่ฉันเลือกที่จะไม่แบกความเจ็บปวดนี้ต่อไปแล้ว ฉันขอวางมันลงตรงนี้เพื่อที่ฉันจะได้เดินหน้าต่อไปใช้ชีวิตของฉันอย่างมีความสุข มันคือการที่เราดึงอำนาจที่เราเคยหยิบยื่นให้เขาสามารถควบคุมอารมณ์ และความสุขของเราได้กลับคืนมาครับตราบใดที่เรายังโกรธเขาอยู่ก็เหมือนเขายังมีรีโมทคอนโทรลที่กดปุ่มเดียวเราก็ปวดใจได้ทุกเมื่อแต่เมื่อเราให้อภัยมันคือการที่เรายึดรีโมทนั้นกลับมาไว้ในมือเราเอง คุณไม่มีอิทธิพลต่อความรู้สึกฉันอีกต่อไปแล้ว ลองนึกถึงเรื่องใกล้ตัวที่มักจะบาดหมางกันในวัยเรานะครับ เรื่องมรดกเรื่องที่ดิน ที่ทำให้พี่น้องต้องผิดใจกันมองหน้ากันไม่ติดบางทีเรื่องราวมันอาจจะผ่านมาเป็นสิบสิบปีแล้ว ต่างคนต่างก็มีชีวิตของตัวเองไปแล้ว แต่ความขุ่นเคืองนั้น มันยังอยู่เจอหน้ากันในงานรวมญาติก็ยังเชิดหน้าใส่กันไม่พูดไม่จาผ่านทำให้บรรยากาศอึดอัดไปหมดลูกหลานก็พลอยลำบากใจไปด้วย ถ้าเราลองมานั่งคิดดูดีๆว่าถ้าวันนี้เราเลือกที่จะให้อภัย มันไม่ได้แปลว่า เรายอมรับว่าเขาทำถูกที่เราได้น้อยกว่า หรือเขายอมรับว่า เราทำถูกที่ได้มากกว่าแต่มันคือการที่เราบอกกับตัวเองว่า เรื่องเงินทองมันจบไปแล้ว สิ่งที่สำคัญกว่าในตอนนี้คือเวลาที่เหลืออยู่ของความเป็นพี่เป็นน้อง เราเลือกที่จะทลายกำแพงน้ำแข็งนั้นลงเพื่อที่จะได้กลับมาพูดคุยกันถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันได้อีกครั้งก่อนที่จะไม่มีโอกาสมันคุ้มค่ากว่าไหมครับ หรือเรื่องความหลังฝังใจกับเพื่อนสนิทที่เคยหักหลังเราอาจจะยืมเงินแล้ว ไม่คืน หรือพูดจาให้เราเสียหายลับหลังเราโกรธเขามากตัดเพื่อนกันไปเลยหลายสิบปีผ่านไปวันหนึ่งเราอาจจะบังเอิญรู้ข่าวว่าเขาไม่สบายมาก การให้อภัยในที่นี้อาจจะไม่ต้องถึงขนาดกลับไปสนิทกันเหมือนเดิม แต่เป็นการที่เราส่งข้อความแสดงความห่วงใยไปให้หรืออย่างน้อยที่สุด คือการที่เราอโหสิกรรมให้เขาในใจของเราเองปลดปล่อยความโกรธที่เรามีต่อเขาไปขอให้เขาพ้นทุกข์ และเราเองก็จะได้พ้นจากความรู้สึกเกลียดชังที่มันกัดกินใจเรามานานด้วย ทีนี้มาถึงคำถามสำคัญครับว่าแล้วเราจะทำยังไงล่ะไอ้กระบวนการที่ว่านี้มันมีขั้นตอนไหม ต้องบอกก่อนว่ามันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวหรอกนะครับ เพราะเรื่องราวและความรู้สึกของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่มีแนวทางคร่าวๆที่เราพอจะลองทำตามได้ครับ ขั้นแรกเลยคือการยอมรับความเจ็บปวด ครับอย่าปฏิเสธความรู้สึกตัวเองอย่ากดมันไว้อย่าทำเป็นว่าไม่เป็นไรทั้งๆที่ข้างในมันเจ็บเหลือเกินอย่าโกรธโกรธเลยครับอยากร้องให้ร้องออกมาเลยยอมรับกับตัวเองตรงๆว่าใช่ฉันเจ็บปวดฉันโกรธฉันเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น การที่เราซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดครับ เราต้องรู้ก่อนว่าแผลเราอยู่ตรงไหนเราถึงจะรักษาแผลนั้นได้ ขั้นที่2เมื่อเรารู้สึกตัวและยอมรับความเจ็บปวดนั้นแล้วให้ลองตัดสินใจครับตัดสินใจด้วยสติของเราเองว่าฉันไม่อยากทุกข์แบบนี้อีกต่อไปแล้ว ฉันอยากจะหลุดพ้นจากความรู้สึกนี้ฉันเลือกที่จะให้อภัย เพื่อตัวฉันเองการตัดสินใจนี้สำคัญมากนะครับ มันเหมือนกับการปักหมุดหมายปลายทางไว้ว่า เราจะไปทางนี้แม้ว่าระหว่างทางมันจะยากลำบากก็ตาม ขั้นที่3ซึ่งอาจจะเป็นขั้นที่ยากที่สุดสำหรับบางคนคือการพยายามทำความเข้าใจ ครับย้ำนะครับว่าทำความเข้าใจไม่ใช่หาข้ออ้างหรือเห็นด้วยกับเขาลองพยายามมองในมุมของเขาดูบ้างว่าในวันนั้นเวลานั้นเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์อะไรเขามีความกลัวอะไรเขามีปมด้อยอะไรหรือเขาอาจจะขาดสติปัญญาขาดความยั้งคิดไปชั่วขณะหรือเปล่าหรือบางทีเขาเองก็อาจจะกำลังเจ็บปวดจากเรื่องอื่นอยู่เหมือนกันการที่เราพยายามมองเห็นความเป็นมนุษย์ที่มีทั้งข้อดีข้อเสียของเขาอาจจะช่วยให้เราโกรธเขาน้อยลงได้บ้างครับ มันช่วยให้เราลดการยึดมั่นถือมั่นว่าฉันถูกและเขาผิดแต่เพียงฝ่ายเดียวลงได้ อย่างเช่นลูกที่อาจจะเคยทำไม่ดีกับเราในอดีต ทำให้เราเสียใจถ้าเราลองมองย้อนไปในตอนนั้นเขาอาจจะยังเด็กยังคึกคะนองยังขาดประสบการณ์ชีวิตหรือกำลังมีปัญหาอย่างหนักที่ไม่ได้บอกเราการกระทำของเขาในวันนั้นมันเลวร้ายแต่ตัวตนของเขาทั้งหมดอาจจะไม่ได้เลวร้ายก็ได้การที่เราพยายามเข้าใจเหตุปัจจัยที่ทำให้เขาทำแบบนั้นมันอาจจะช่วยให้ใจเราอ่อนลงได้ง่ายขึ้นครับ และขั้นต่อมาคือการปล่อยวางครับเมื่อเราเข้าใจแล้ว เราก็ค่อยๆฝึกปล่อยความรู้สึกโกรธนั้นไปอาจจะด้วยการเขียนระบายความรู้สึกทั้งหมดลงในกระดาษแล้วเผาทิ้งไปหรือการพูดคุยกับใครสักคนที่ไว้ใจได้หรือแม้แต่การพูดกับตัวเองหน้ากระจกว่าฉันให้อภัยเธอนะ และฉันก็ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากเรื่องนี้แล้วทำซ้ำๆครับ มันอาจจะไม่ได้ผลในครั้งแรก แต่เมื่อเราทำบ่อยๆความรู้สึกที่มันเคยก่อแน่น มันจะค่อยๆคลายออกทีละน้อยๆครับ จนมาถึงอีกหนึ่งการให้อภัยที่สำคัญที่สุดและมักจะเป็นด่านสุดท้ายที่เรามักจะลืมกันไปนั่นก็คือการให้อภัยตัวเองครับ จริงไหมครับว่าในชีวิตที่ผ่านมาของเราเราไม่ได้มีแต่เรื่องที่คนอื่น ทำไม่ดีกับเราหรอกแต่มีมากมายหลายเรื่องเหลือเกินที่เรา ทำไม่ดีกับคนอื่นหรือทำไม่ดีกับตัวเองเราต่างก็เคยทำผิดพลาดกันมาทั้งนั้นเคยตัดสินใจผิดเคยพูดจาไม่ดีทำร้ายจิตใจคนที่เรารักเคยละเลยหน้าที่บางอย่างไปเคยดูแลสุขภาพตัวเองไม่ดีพอ หลายคนในวัยเราแบกความรู้สึกผิดก้อนโตไว้ในใจบางคนรู้สึกผิดที่เป็นพ่อแม่ที่ไม่ดีพอบางคนรู้สึกผิดที่ในอดีตไม่ได้ดูแลพ่อแม่ของตัวเองให้ดีที่สุดบางคนรู้สึกผิดกับเรื่องราวในที่ทำงานที่ผ่านมาแล้วหลายสิบปีบางคนรู้สึกผิดกับคู่ชีวิตที่อาจจะล่วงลับไปแล้วว่า เราน่าจะทำดีกับเขาให้มากกว่านี้ ความรู้สึกผิดเหล่านี้มันก็คือยาพิษอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ไม่ต่างจากความโกรธเกลียดคนอื่นเลยครับ มันบั่นทอนเราจากข้างในทำให้เรามองไม่เห็นคุณค่าในตัวเองทำให้เราจมอยู่กับคำว่า ถ้ารู้อย่างนี้ ถ้าวันนั้นฉันไม่ ซึ่งมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย เพราะเราย้อนเวลากลับไปแก้ไขอะไรไม่ได้แล้ว ในวัยนี้สิ่งที่เราควรทำที่สุดคือการเมตตาตัวเอง ครับให้ความรักและความเห็นอกเห็นใจกับตัวเองเหมือนกับที่เราจะให้กับเพื่อนสนิทที่กำลังทุกข์ใจบอกกับตัวเองว่า ไม่เป็นไรนะที่ผ่านมามันก็คือบทเรียนเราทำดีที่สุดแล้ว เท่าที่เราจะทำได้ในตอนนั้น ด้วยสติปัญญาและประสบการณ์ที่เรามีในวันนั้น วันนี้เราเข้าใจโลกมากขึ้นแล้ว เราก็แค่เรียนรู้จากมันและให้อภัยตัวเองในความผิดพลาดเหล่านั้นซัก เราไม่สามารถเป็นคนที่มีความสุขได้เลยครับ ถ้าเรายังคงเป็นศัตรูกับตัวเอง ถ้าเรายังคงเฆี่ยนตีตัวเองซ้ำๆด้วยเรื่องราว ในอดีตการให้อภัยตัวเอง จึงเป็นวิตามินบำรุงใจที่สำคัญที่สุด ที่จะช่วยเยียวยาบาดแผลเก่าๆ และทำให้เรากลับมารัก และเคารพตัวเองได้อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเราสามารถให้อภัยคนอื่น และให้อภัยตัวเองได้แล้วชีวิต ในทุกๆวันของเรามันจะเปลี่ยนไปเลยนะครับ คุณลุงชาวเกาหลีวัย 100 ปีท่านนั้น ท่านไม่ได้หมายความว่าเราต้องทานวิตามิน การให้อภัยนี้แค่ครั้งเดียวในชีวิตแล้วจะจบกันครับ แต่ท่านอาจจะหมายถึงว่ามันคือการปฏิบัติในทุกๆวัน ในแต่ละวันเรายังต้องเจอกับเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ทำให้ขุ่นเคืองใจอยู่เสมอใช่ไหมครับ ลูกหลานพูดจาไม่เข้าหูคนขับรถปาดหน้าเพื่อนบ้านส่งเสียงดังหรือแม้แต่อากาศที่มันร้อนเกินไปถ้าเราเก็บทุกเรื่องมา เป็นอารมณ์มาเป็นความโกรธเราก็ต้องเป็นพิษทุกวัน แต่ถ้าเราฝึกให้อภัยเรื่องเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ ให้เป็นนิสัยล่ะครับ เออช่างมันเถอะ เขาอาจจะรีบก็ได้ เด็กมันก็เป็นแบบนี้แหละ อากาศมันก็เป็นของมันอย่างนี้ ฝึกปล่อยวางเรื่องเล็กๆ ให้ไวใจเราก็จะเบา ได้ไวขึ้นเมื่อเราฝึกจนชำนาญแล้ว ใจเราจะมีภูมิต้านทานมากขึ้น เมื่อเจอเรื่องใหญ่ๆ กระทบเข้ามาเราก็จะตั้งรับมันได้ดีขึ้น เราจะมีกำลังใจที่จะเริ่มกระบวนการให้อภัยเรื่องใหญ่ ๆ ได้ง่ายขึ้น การให้อภัยจึงเป็นเหมือน วิตามิน ที่เราต้องทาน ทุกวันครับทานเพื่อชำระล้างความขุ่นมัวในใจที่เกิดขึ้นในแต่ละวันไม่ให้มันสะสมจนกลายเป็นตะกอนหนาเตอะที่เกาะกินหัวใจเรา ชีวิตในวัย 60 70 หรือ 80 ปีนี้มันคือช่วงเวลาที่เราควรจะได้เก็บเกี่ยวความสุขความสงบไม่ใช่หรือครับ เราทำงานหนักกันมาทั้งชีวิตเราต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคมามากมายนับไม่ถ้วนมันถึงเวลาแล้วที่เราจะปลดเกษียณตัวเองออกจากความทุกข์ที่ไม่จำเป็น ลองจินตนาการดูสิครับว่าชีวิตที่เหลืออยู่ของเรา ถ้ามันปราศจากความรู้สึกโกรธแค้น ความรู้สึกผิด หรือความขุ่นเคืองใจมันจะเบาสบายขนาดไหนเราจะมีพลังงานเหลือเฟือที่จะไปใช้เวลากับลูกหลานไปทำงานอดิเรกที่เราชอบไปท่องเที่ยวในที่ที่อยากไปหรือแม้แต่การนั่งนิ่งๆ มองท้องฟ้าอย่างมีความสุข ทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นได้ที่ตัวเราเองครับ เริ่มต้นที่การตัดสินใจว่าเราจะทานวิตามินที่ดีที่สุด ในชีวิตที่คุณลุงวัย 100 ปีท่านนี้แนะนำหรือเปล่า ผมอยากจะบอกว่าการให้อภัยมันไม่ใช่สัญลักษณ์ของความอ่อนแอนะครับ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความเข้มแข็ง ที่สุดยอดต่างหากมันคือความกล้าหาญที่เราเลือกที่จะเป็นนายของชีวิต และอารมณ์ของเราเองไม่ยอมตกเป็นทาสของอดีต หรือการกระทำของคนอื่น สรุปแล้ว วิตามินที่เรียกว่าการให้อภัยนี้มันคือของขวัญล้ำค่าที่เราเลือกที่จะมอบให้ตัวเราเอง ครับมันคือยาบำรุงทั้งร่างกาย ช่วยลดความดันลดความเครียด ช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น และมันก็คือยาบำรุงหัวใจ ช่วยปลดปล่อยเราจากโซ่ตรวนของอดีตทำให้เราเป็นอิสระทำให้ใจเราเบาสบาย และทำให้เราได้พบกับความสงบสุขอย่างแท้จริงในบั้นปลายของชีวิต ผมรู้ครับว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย และมันคือการเดินทางที่อาจจะต้องใช้เวลาแต่ผมก็เชื่อมั่นว่าพวกเราทุกคนที่ผ่านโลกมาขนาดนี้แล้ว เรามีความเข้มแข็ง และสติปัญญามาก พอที่จะทำได้ครับ ไม่ต้องรีบร้อนค่อยๆทำไปทีละก้าวทีละเรื่องเล็กๆก่อนก็ได้ครับแค่เรา เริ่มต้น วันนี้นั่นก็ถือว่าสุดยอดแล้ว ผมอยากชวนทุกท่านลองคิดดูเล่นๆนะครับว่ามีเรื่องอะไรเล็กๆสักเรื่องไหมครับ หรือมีใครสักคนไหม ที่เรารู้สึกขุ่นเคืองใจมานานวันนี้เราลอง ตัดสินใจที่จะเริ่มกระบวนการให้อภัยเขาในใจของเราดูไหมครับ ท่านไหนมีประสบการณ์เกี่ยวกับการให้อภัย หรือมีเรื่องราวที่อยากแบ่งปันว่าท่านผ่านพ้นความรู้สึกยากๆเหล่านั้น มาได้อย่างไรลองเขียนแบ่งปันกันในช่องแสดงความคิดเห็นด้านล่างนี้ได้นะครับ ผมเชื่อว่าเรื่องราวของท่านจะเป็นประโยชน์ และเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆอีกหลายคนที่กำลังรับชมอยู่ได้อย่างแน่นอน เรามาเรียนรู้และเติบโตไปด้วยกันนะครับ ถ้าหากเรื่องราวในวันนี้โดนใจหรือทำให้ท่านได้ฉุกคิดอะไรบางอย่างผมฝากช่วยกดไลค์วิดีโอนี้ให้ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดติดตาม หรือ subscribe ช่องของเราไว้ด้วยเพื่อที่เราจะได้มาพบปะพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวดีๆที่จะช่วยให้พวกเราใช้ชีวิตในวัยนี้อย่างมีความสุข และมีพลังใจไปด้วยกันอีกในครั้งต่อๆไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่ใช้เวลาร่วมกันในวันนี้ ขอให้ทุกท่านมีจิตใจที่เบาสบายปลอดโปร่ง และขอให้ทุกวันเป็นวันที่เต็มไปด้วยความสงบสุขนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ